สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื่อนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้าเด้อไปเฮ็ดกินเฮ็ดอยากเด้อจ้าเด้อนี่ยายสิตำเมียงกินแซ่บๆไปเลยมื้อนี้ นี่ ตำเมียง โอ้ขายายก็เจ็บเนาะจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเด้อ ยายก็สิซอย ยายก็สิซอย ซอยจังซี่เด้อจ้า ตำเมียงกินแซ่บๆไปเลย เนาะ ซอยไปให้แต่ซอยไปให้แต่ท้องมาตำนะจ้าเนาะ แต่ท้องเรายังไปเฮ็ดเวียกอยู่ แต่ก็ซอยตำ กิน ตำให้หลานชาย หลานชายมาจากกรุงเทพ หลานชายอยากกินเมียง อยากสิตำกินยายน้ำ <laughs> พาพี่พาน้องกินเนาะจ้าเนาะ นี่ผักจังสีก็ดี ซอยก็ดี นี่ผักก็ได้ซอย น้อยๆกินเมียงแซ่บๆไปเลยมื้อนี้ <laughs> อืม เดี๋ยวสิไปทางไหนเนาะจ้าเนาะ กินเมียงก่อนมื้อนี้ อู้เสียงหลานอยู่ทางนอกจัดกีกๆอยู่ อยู่กินอยู่ยาก่อน <laughs> พี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง จักสิซอย เห็นทำไมแหละเจ้าพ่อยายก็สิตำ กินแซ่บๆเลยกินให้พี่น้อง เห็นเบิ่ง จักสิได้หยังบุมา กิน ยังไปหาอยู่ เออเออ เดี๋ยว เอาหอดใบมันนำเลยจ้าเด้อ เดี๋ยวสิซอยหมดก่อน มีชีวิตแบบนี้ร้านเล่นร้านกับแกกันกับห้องกัน <laughs> อืม พี่น้อง อย่ามันยากนะจ๊ะเนาะ โอ้ยเขียนไปเรื่อยๆ จะได้ตาทอง
สิตั้มเมียงนี่ สวัสดีครับ
เออเห็นบ่พี่น้องตาทอง ตำเมียงด้วยจ้ะ
เอาเผ็ดเผ็ดเลย
เออใส่บักพริกเผ็ดๆเลย
จังกินบ่ไข่เปลืองปานใดพี่น้อง
อืมนี่ใส่บักพริกใส่กระเทียมเห็นบ่พี่น้องย่ายซอย ไว้เต็ม
กระถาด
พระถาดอยู่ นี่ร้านชาย มาจากกรุงเทพถ้าถ้ารอกินนะจ้าเด้ออยากกินเมียงสีมือ
เอาเมียงใส่แล้วได้พี่น้อง
อืม อยากกินเมียงสีมือตาทอง
เอาตะไคร้ใส่แล้ว
ใส่ลงไปป๊าด เอื้อนเมดบาทมากินกับบ่เมดดอกเนาะจ้าเนาะเนี่ย
บ่เหลือพี่น้อง บ่หมดกะสิห่อตัวบ่หมดกะสิห่อไปแต่กินมือใหม่ล่ะเนาะ
มามามามื้อนี้ มื้อนี้บ่ได้นี่เด้ เนาะเฒ่าเนาะบ่ได้ไปทางไหนเนาะมื้อนี้พาหลานกินเมียง
นั่ง
แซ่บๆไปเลย
กินเมียงแซ่บๆก่อนจักมื้อพี่น้อง
อืม อืม เอา ใส่ผ้าถาดบางไงเลย ป๊อดนี่
เคาะก่อน
นี่พี่น้องมือ นี่เห็นบ่ ถือพัดลมดังว่าว่าก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้าเด้อ นี่ เห็นบ่พี่น้อง ตำเมียงคุกบักใหญ่เลย เฮ้ย
ตั้มหลายแสบหลายตั้มน้อยแสบน้อย
<laughs> ตำแล้วก็ เอิ้นพี่เอิ้นน้องมากิน เห็นบ่พี่น้อง นี่พี่น้อง น้ำตาลนิดๆเออ
ต้านน้อยหนึงเด้อพี่น้อง
มันปรุงก่อนเด้อจ้าเด้อ แล้วก็ใส่ผง
ผงนัว
พี่น้องใส่หลายแสบหลายใส่น้อยแสบน้อย
ใส่น้อยเข้มน้อย <laughs> บ่แม่นผงได้อพี่น้องน้ำตาลน้ำ
พอ <laughs> น้ำตาลน้ำ ใส่ปลาร้าลงไปเนาะจ้าเนาะ
จักหน่อยก่อนพี่น้องเพราะมันนัวๆ
อืม ใส่หลายแสบหลายใส่น้อยแสบน้อยครับเฮานี่แหละเอาบักขามลงไปบักขามสื่อตัวบ่
หมดเลย
ช่วงนี้บ่ ช่วงนี้บ่
ใส่หมดเลยเขาว่า
นะ <laughs> โอ้ย อืม พี่น้องเอ้ยนี่เห็นบ่ ตำมันมันเข้ากัน แซ่บแซ่บแซ่บเลย เอาใส่ปลาแดกสีเบิ่งเขาสีแซ่บบ่สีมือตาทอง อืม <laughs>
แบบด้วยพี่น้องใส่ใส่ตอนปลาแดกด้วยพี่น้อง
เดี๋ยว ใส่ตอนปลาแดกลงไป ตอนปลาแดกคือตอนปลาร้า นี่ พี่น้องปลาแดกปลาแดกป้า
ปลาเข็ง
ปลาเข็งหน่อยด้วยจ้าเด้อ น้องสาวจะไปเอามาจากทางไหน
ว่าแล้วพี่น้อง
อย่ามันเข้มนะเจ้าเออ พี่น้อง อืม อืด
เอาได้สิมึง
สิว่าเจ้านี่นี่นี่ก็ซ่อนนี่ เออ
เอามือนี่ละพี่น้องแกะมันก่อน
อ๋อพี่น้องนี่ พร้อมสืบได้เลยจ้า เออ
ตักหลายบอล
ตักหลายๆเลย
ไปละหลายเลยบ่
อืม
ใส่ถุงน้ำใส่พระถาดน้ำ
อืม นี่พี่น้อง เอ้ย เอาพี่น้องนี่ มามามาเด้อมาเด้อไปกินในกันเด้อตัวนี้ใส่ถุงตัวนี้ใส่ถุงให้หลานชาย ใส่ถุงให้หลานชายไปกรุงเทพด้วยจ้ากับหลานสาวนี่ เออเออ ละปูนร้านไผ่เสิร์ฟให้หมูเพิ่นกินแล้วเด้อจ้าเด้อ <laughs> เด้อมาเด้อพี่น้องมาเด้อแพทย์ครับชูผู้ ชูผู้ชูคนมาเด้อจ้าเด้อคุณกำลังพักกันมานางกินมามาตอบพี่ตอบน้องกินเด้อจ้าเด้อนี่ มือ <laughs> ยังแซ่บแซ่บ นี่พี่น้อง หายบัดนี้
แถมไหน
เอิญหมูมากินหลายๆ <laughs> แซ่บเนาะ มามามาพี่น้องมาอืม
เออ
อืม
เขาขายสิบเจ็ดบาทเขาว่าเงินผู้ใหญ่เห็นเขาว่า
พี่น้องเกี่ยงเลยหอยเลยพี่น้อง เห็นบ่คนกินบ่ยั่งพอตอนเลย
แซ่บนะ
แซ่บดีอืม แซ่บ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  อ๋อบัดนี้ยายก็สิจบคลิป ยายก็สิจบคลิปเหลือจะพัก จะเอาไปกินอีก ยายก็สิจบคลิปตั้มเมียงไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าก็ชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ยายเนี่ยเด้อจ้าสวัสดีจ้ายายรักพี่น้องเด้อจ้า พี่น้องแต่ทองต่ำ เมียงหมูเพิ่นกินแล้วเพิ่นก็มา เฮ็ดกระสังเพาะกบเนาะจ้าเนาะ อืมแต่ยายจบคลิปแล้วแหละหางยายมาพารีวิวเบิ่ง เพิ่นกระสังเพาะกบเพิ่น <laughs> นะจ้านี่นี่ ได้ซื้อมาสำเร็จเลย ลองพ่อกบเบิ่งเนาะจ้าเนาะนี่ อืมยายก็สิสวัสดีจ้าอีกครั้งด้วยจ้าเลย เท้า
สวัสดีครับ
เออเห็นบอกพี่น้องนี่เพิ่นเอาใส่น้ำตาทองเพิ่นเอาใส่น้ำนี่ นี่ก็ช่างพ่อกบเป็นจังซี่ที่เท่า เออ ละหาได้เลี้ยงคือเพิ่น หาเบิ่งด้วยจ้าเด้อบัดนี้ <laughs> ตาทองเราก็เฮ็ดอยู่ข้างเฮือนเลยจ้า พุ่นกะ โจกสะนั่นก็ว่า พอได้ได้ก็จะเอาลงสะ เนาะจ้าเนาะ บ่เคยเพาะเพาะจักเทื่อดอกตาทองเราบ่เคย ก็เลยพ่วมซื้อมานี่แหละจ้ะพ่วมซื้อมา ให้เพิ่น เบิ่ง